ต้มหอยกินกับตำบักหุ่งใส่เที่ยงก่อนนะ ได้หอยขมมาครับแช่น้ำไว้ได้2 มื้อแล้ว ต้มดีๆการต้มหอยนี่บ่ต้องใส่น้ำเลยครับ ล้างหอยดีๆลงไปเลย นี่ แบบนี้เลยครับ ใส่ ตะไคร้หรือใบแมงลักก็ได้ครับลงไปเลยบาดนี้ ขึ้นตั้งไฟเลยครับตั้งไฟ เกลือครับ ใส่เกลือจักหน่อย ปิดไฟบาดนี้ ปิดไฟเรียบร้อย ปิดฝาหม้อไว้ครับจบรอ สังเกตเบิ่งถ้า มันอ้าแสดงว่าสุกครับ สังเกตเบิ่งถ้ามันฝาอ้าจั่งซี้เราก็ คนจักหน่อยครับ บ่ได้ใส่น้ำเลยครับ เดี๋ยวน้ำมันจะออกมาเอง เดี๋ยวจักหน่อยถ้ามันอ้าลักษณะแบบนี้คือสุกครับ ลุ้นเบิ่งครับ โอเคเนาะ